แด่ลูกผู้ชายแม่อยากบอกลูกว่า หนึ่ง ให้ลูกมีความเป็นผู้นำ ลูกต้องเป็นคนคุ้มครองดูแลสตรีให้เกียรติสตรีให้มาก เพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกำชับเรื่องนี้ในคุตบะห์ครั้งอำลาของท่าน สอง ให้หวงแหนผู้หญิงในความดูแลของลูก แม่พี่สาวน้องสาวลูกสาว ดูแลและหวงแหนพวกเขา หวงแหนที่หมายถึงให้ดำรงในหลักการศาสนา เสื้อผ้าอาภรณ์ให้เรียบร้อยขอบเขตต่อบุรุษอื่นให้ระมัดระวัง เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยเตือนว่าจะไม่ได้เข้าสวรรค์ สำหรับบุรุษที่ไม่หวงสตรีของตน ปล่อยปละและมักง่ายให้ใครอื่นเข้าหาได้โดยไม่ได้ถือสา สาม ลูกเป็นผู้ชายตระหนักเถิดว่านัฟเกาะ วายิบ ให้ลูกพยายามอย่างสุดกำลังความสามารถที่จะรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ อย่าให้สตรีต้องลำบากทำงาน แต่หากพวกนางยินดีช่วยทำงาน ให้ขอบคุณและเห็นใจพวกนางให้มาก อย่าได้คิดว่าการที่สตรีออกค่าใช้จ่ายหลักเป็นสิ่งจำเป็น สิ่งนี้มิได้เป็นหน้าที่ของพวกนาง ให้รู้ว่านัฟเกาะคือหน้าที่ของผู้ชายเป็นฐาน ให้ทำอย่างสุดกำลังความสามารถที่จะรับผิดชอบ และแม่ก็จะบอกบรรดาสตรีเช่นกันว่า การใช้ชีวิตที่พอเพียงและรีดอนนั้นเป็นสิ่งจำเป็น สี่ ลูกต้องเรียนศาสนาให้จริงจังอ่านหนังสือให้มาก เข้าใจศาสนาอย่างถ่องแท้ ผู้ชายควรเป็นความหวังของหมู่บ้าน ของสังคมหน้าที่อิหม่ามหน้าที่ผู้ชี้นำเป็นงานของบุรุษ และลูกจะทำตรงนั้นไม่ได้ถ้าไม่มีความรู้ ห้า ลูกต้องท่องกุรอานโดยเฉพาะซูเราะห์พื้นฐาน เพราะผู้ชายต้องนำละหมาดได้ ลูกควรฝึกการพูดเพื่อสามารถกล่าวคุตบะห์และตักเตือนผู้คนได้ ให้ลูกรักษาการละหมาดยะมาอะห์ เพราะนั่นเป็นงานของบรรดาวีรบุรุษก่อนหน้าไม่เคยละทิ้ง ยิ่งลูกเรียนลูกมีความรู้ลูกต้องเป็นคนที่ยำเกรงอัลเลาะห์มากขึ้น การงานภาคสนับสนุนต้องมีในชีวิตมิใช่พอเพียงแค่ฟัดดูเท่านั้น หก ลูกจงคบเพื่อนที่ดีคบหากับคนที่ยำเกรงศรัทธา เพื่อนสำคัญมากที่จะส่งผลต่อศาสนา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ศาสนาคนหนึ่งขึ้นอยู่กับมิตรสหายของเขา ดังนั้นลูกต้องดูด้วยว่าจะยึดเอาใครเป็นเพื่อนเป็นมิตร เจ็ด ลูกจงลดสายตาลงต่ำ นั่นคือมารยาทพื้นฐานของบุรุษ อย่าพูดจาพร่ำเพรื่อโดยเฉพาะกับสตรี ต่อให้มีใครไม่ให้เกียรติตัวเองเชื้อเชิญลูกให้ทำผิดหลักการ ลูกจงให้เกียรติเขาด้วยการไม่รับคำเชิญนั้น อย่าได้แตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงที่ไม่อนุมัติสำหรับลูก อย่าได้จ้องมองพวกนางให้ระมัดระวังอย่างที่สุด เพราะฟิตนะห์ระหว่างหญิงชายนบีก็กล่าวไว้ว่านั่นน่ากลัว แปด ลูกจงอย่ายุ่งกับงานที่ฮารอม เพราะเมื่อลูกรับผิดชอบปากท้องของคนในบ้าน ก็อย่าได้ยื่นอาหารจากเชื้อเพลิงให้คนที่ลูกรัก จงยึดมั่นกับริสกีที่ฮาลาลเท่านั้น และแม่จะบอกบรรดาสตรีเช่นกันให้พวกนางระงับความปรารถนาที่เกินเลยทั้งหลาย พอใจกับความฮาลาลแม้ไม่มาก นั่นคือริสกีที่จะบารอกัต เก้า ลูกต้องมีเป้าหมายที่จะนำคนในความดูแลของลูกไปสู่สวรรค์ ผู้นำสำคัญมากสำหรับการชี้นำ ถ้าบุรุษที่เป็นผู้นำของสตรีเดินทางผิด แม่เกรงว่าบรรดาคนตามหลังจะเดินผิดทางด้วย สิบ ลูกจงทำความดีกับแม่และพ่อ ต่อให้วันหนึ่งลูกจะมีครอบครัวอย่าลืมใส่ใจพ่อแม่ให้มาก แม่ไม่ได้พูดบนความปรารถนาส่วนตัว แม่เพียงส่งต่อคำกล่าวของท่านรอซูลที่ให้ต่ออธรรมดีต่อบิดามารดา และยิ่งกำชับมากขึ้นสำหรับสิทธิ์ของมารดา ลูกจะเป็นคนแกร่งเพียงใดก็จงลดปีกต่อท่านทั้งสอง ลูกจึงจะสง่างาม เนื้อหาบทความ อิสบาลาดี อันฮัมดุลิลละ หวังว่าเราทุกคนจะนำข้อตักเตือนนี้มาใช้ในการดำเนินชีวิต อินชาอัลเลาะห์